갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ความรักบทที่แปดในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เป็นสำหรับแรกที่หมวยซื้อมา ซื้อมาตอนที่ยังอ่านไพ่ไม่เป็น ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตั้งใจคิดว่าจะสะสมเป็นเหมือนการ์ดของเล่นเด็กๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าชอบลายไพ่มาก แล้วไปไปมาๆก็อืม ลองปริ้นซิว่าความหมายของแต่ละใบทั้ง เจ็ดสิบสอง ใบ เอ้ย เจ็ดสิบแปด ใบเนี่ย ของไพ่ทาโรต์เนี่ย แต่ละใบมีความหมายยังไงบ้าง แล้วก็ฝึกฝนมาด้วยความรวดเร็วนะคะ แค่สัปดาห์เดียวเองก็เป็นแล้ว ก็ อืม มันเป็นสิ่งที่รักเนาะ แล้วก็ตั้งใจที่อยากจะมีนะคะ ก็มันซึมซับด้วยความรวดเร็วหมดก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คุณตุลความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ห้าใบแรกคือตัวตนของคุณ และ ห้าใบต่อมาก็คือตัวตนของเขาหรือเธอนะคะ ที่คุณตุลมีใจด้วยนะคะ ได้ออกมาแล้ว สองใบเลย มาขอเลือกเลยนะคะ The Lover ค่ะ สามเหรียญ ดีมาก ดีมาก บอกเลยว่าดีอืม หนึ่งถ้วย The Death หนึ่งดาบ The Death นี่ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าไพ่เมเจอร์ขนาบข้างกับ The Death ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือว่าคุณอยากที่จะมีความรักครั้งนี้และความรักครั้งนี้เป็นความรัก เอ่อ คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน แล้วที่สำคัญนะคะ คุณน่ะได้มีการที่เหมือนแบบจะริเริ่มความรักอย่างไรดี จะให้อย่างไรดี แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่กันอย่างไรดี ถ้ามันมีปัญหาคุณก็อยากจะฟันปัญหาตรงนั้นทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนที่คุณตุลมีใจด้วยเขามี energy อย่างไรบ้างนะคะ ตกมาแล้วหมวยเลือกเลยนะ สี่เหรียญ เขาก็ยังกอดเก็บความรักครั้งนี้อยู่นะคะตรงกับ The Lover นี่คุณนี่เขา เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เก็บตัวเก็บใจเอาไว้ ให้กับคุณตุลนะคะ เจ็ดไม้เท้า ห้า เอ้ย เก้าเหรียญนะคะ ขอโทษที เก้าเหรียญ The High Priestess ค่ะ เก้าดาบ ผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเป็น คุณคบเขาเป็นความรักที่เป็นความลับหรือเปล่านะคะใต้สำรับก็ The Wheel of Fortune ค่ะ อืม พอไพ่ขึ้นมา Energy ก็ในตัวตนของเขาหรือเธอของคุณตุลที่คุณตุลมีใจให้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มากพอสมควร อาจจะเป็นครูบาอาจารย์อาจจะเป็น ขั้น manager หรือไม่ก็นักที่ปรึกษาทางด้านการเงินอะไรอย่างนี้นะคะ เขามี องค์ความรู้มาก แล้วก็มีความยุติธรรม แล้วก็ เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน มีรักมั่นคง แล้วก็ที่สำคัญไม่รู้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีการเจ็บหนักกันมานะคะ คุณตุลอาจจะนอกใจเขาหรือเธอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ เขาเป็นคนที่ชาญฉลาดแล้วเป็นคนเก่งมากพอสมควรนะคะ คุณตุลเขาเชื่อในเรื่องของความรักว่าถ้าโชคชะตามาถึงโชคชะตาทำให้เราได้คู่กันอย่างไรแล้ว เราก็ต้องได้คู่กันนะคะ แต่ที่ผ่านมาคุณตุลทำเขาเจ็บอะแต่โมไม่รู้ว่าเจ็บในเรื่องอะไร อันนี้เป็น topic ของเรื่องของความรักโมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักอะเนาะ หรือไม่ก็ถ้าคุณตุลไม่ได้ทำอะไรเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ มีบาดแผลในเรื่องของความรักมามากพอสมควรนะคะ It is safe for you to love นะคะ It could be the one นะคะ ก็คุณตุลเลือกเขาแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เขาลำบากนะคะ อยากจะดูแล healing ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยประสบมามีบาดแผลมานะคะ นี่ไง reception เป็นไปได้ด้วยว่าคุณมีกรณีกันเนาะ ต่อนะคะ heart to heart conversation นะคะ Repeat ค่ะ ได้มีการวนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งใดที่เคยจับผิดกันไปแล้ว อย่างไรแล้วพื้นฐานของคุณทั้งคู่ความรักมันมีมากกว่าจริงๆนะคะ It could be the one ก็คือยืนยันการันตีแล้วว่าเขาและคุณได้เลือกกันแล้วนะคะ ในเรื่องราวที่เคยผ่านกันมาหรือว่าห่างกันมาอย่างเงี้ยนะคะ ใจส่งถึงใจยังมีความรักและความคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างคอยแอบส่องด้วยก็มีนะคะอืมแล้วที่สำคัญนะคุณตุลน่ะรักเขามาก รักเขาและเธอคนนั้นมาก อยากดูแลอยาก ไม่ให้เขาลำบาก ไม่ให้เขาร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม Healing Family Issue นะคะ อาจจะเป็นหัวข้อ toxic ในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวคุณตุลอาจจะไม่ชอบเขา หรือครอบครัวเขาอาจจะไม่ชอบคุณตุลเป็น เป็น เป็นไปได้หมดนะคะ และเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เอ่อ มันเป็นเรื่องของครอบครัวอีกแล้วอะ มันไม่ใช่เรื่องของรักสามเศร้า สิ่งที่เขาเจอมาบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกคุณตุลทั้งหมดนะคะ แต่คุณตุลต้องเป็นคนหนักแน่น แล้วก็เป็นคนที่จะต้องจัดการปัญหาเหล่านั้นเองนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ อืม เห็นใจ เห็นใจมากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณตุลไม่อยากให้เขาลำบากก็ต้องจัดการสิ่งเหล่านั้นเสียนะคะ อย่าให้มันเป็นเรื่องราวที่ อืม เกิดความเคยชินที่จะทำให้ครอบครัวไปล้ำเส้นในเรื่องความรักของคุณ ไม่มีใครชอบหรอก เขาไม่ เขาเป็นคนอื่น เขาไม่ได้เป็นคนในครอบครัว แม้กระทั่งคนในครอบครัวพูดจาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังมีกันด่ากันว่ากันก็มีนะคะ แต่นี่คนที่มาจากครอบครัวอื่นมาอยู่ใน ใน ใน ในครอบครัวคุณ หรือว่ามาได้ความความรู้จักกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมีการให้ความเข้าใจให้ความรักกันมากกว่า สองสาม เท่าเลยเนาะ อืม มาดูกันนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าจะให้คำตอบอะไรกับคุณทั้งคู่บ้างนะคะ ไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะ เพราะ energy ตรงนี้มันเป็นความเครียดมาก หมวยเหมือนแบบว่า เอ่อ พยายามสื่อสารให้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเหมือนแบบ อืม เบาะแว้งกันมากนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบชงเชงโยงเยงกันมากเลย ไพ่ energy ตรงนี้มันบอกมา Not the right time ค่ะ Success Don't stop นะคะ Ask for Angels ค่ะ A year from now ค่ะ ก็ภายในปีนี้แหละ ภายในเดือนนี้แหละ เพราะเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะ ก็ทุกอย่างจะ success นะคะว่าคุณตุลน่ะ อ่า อย่าหยุดนะคะ อย่าเหมือนแบบ อืม ตัดสินปัญหาว่าเขาไม่คู่ควรหรือว่าเขาอดทนครอบครัวเราไม่ได้ มันไม่ใช่นะคะ คุณต้องดูด้วยว่าใน detail ที่คุณไม่ได้อยู่ในสายตาหรือคุณไม่ได้ฟังเนี่ยว่าเขาเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย คุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะ ถ้าคุณตุลเป็นคนกลางหรือว่าเขาเป็นคนกลางเนี่ย ต้องหนักแน่นมากๆนะคะ ถามทั้งสองฝ่ายแล้วคิดทบทวน ไม่สมควรที่จะต้องตัดสินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ เราพูดในแนวคิด เอ่อ เป็นคนที่ปรึกษาดีกว่า เพราะว่าสเตรสน่ะ จุดกึ่งกลาง center แล้วก็คือคุณ คุณตุล เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ จะรอให้คุณตุลน่ะ อ่า เคลียร์ปัญหาตรงนี้ ให้จบสิ้นไปนะคะ อย่าได้บานปลาย อย่าได้เป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณตุลละ ต้องเป็นคนแก้ไขมันเองเนาะ แล้วก็ใต้สำรับ Are you ready นะคะ คุณทำค่ะ คุณทำให้เขาเห็น คุณทำให้เขาเอ่อ เห็นผลลัพธ์ในตัวคุณว่าคุณจัดการตรงนี้ได้นะ คุณมีความมั่นคงให้เขานะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อืม จะยอมคุณทุกอย่าง แล้วก็รักคุณตุลมากนะคะ แล้วคุณสองคนก็จะได้กลับมารักและมั่นคงกันเหมือนเดิมนะคะ อืม มาดูกันดีกว่า ว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลต่อใจกับคุณตุลบ้างนะคะ ชาวราศีตุลด้วยกันเองนะคะ Libra Scorpio ค่ะ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบเพราะว่าซ้ำ ราศีอควาเรสค่ะ ราศีกุม ตุลด้วยกันเอง พิจิก แล้วก็กุม แล้วก็มีนนะคะ เป็นชาว นะคะ มีทั้งธาตุลม ธาตุน้ำ แล้วก็ ธาตุดิน ไม่มีธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องใน ในชีวิตของคุณตุลในความรักบทที่แปดครั้งนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูลึกดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ หมวยมีแนวคิดแล้วก็ให้ไพ่ยิปซีที่แม่นยำเนี่ยคอยช่วยและเป็น guideline บอกทางนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่อง YouTube ของหมวยนะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe มากดแชร์ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่ามูเตทาลอตมาแล้วนะคะ หมวยมาแล้วนะคะ โชคดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย